พ่อขาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่องามจำชื่น คุณพ่อคมพันธ์ ตุลากันค่ะ เมื่อนี้มาเบิ้งม้วนขอบปากตะกร้าเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ม้วนขอบปากตะกร้า นี่ค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ นี่ค่ะ เอาเบิ้งนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ม้วนขอบปาก ในหรือนอกพ่อ ม้วนขอบปากนอกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อุ้ยงาม ม้วนดีบ่พ่อตอกไหมอะ ม้วนดีบ่เนี่ย ม้วนดีเนาะ ม้วนดีเนาะเนี่ย สวยเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ้ง สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าค่ะ งามงามค่ะพี่น้องกระตาน้อย ตอกที่ใส่ม้วนนี่ก็ใส่ยาวอยู่เด้อค่ะพี่น้องเนี่ย ต้องเหลือไว้ยาวเติบอยู่ เพราะว่าม้วนหลายรอบ ม้วนขอบปากนอกแล้วก็ม้วนขอบปากในค่ะ เอาพ่อทำไมมันไม่มีขอบปากในอีก
เนี่ย
หม้อพ่อม้วนไปทีเดียวเลยเหรอ อ๋อนี่เหรอ อ๋อมีอยู่มีอยู่ โอเคค่ะ นี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมคุณพ่อง่ามชมชื่น คุณพ่อคำพันธุ์ ตุลากันนะคะเด้อในการจักสานตะกร้า สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ คุณพ่ออายุ 87 ปีแล้วค่ะ แต่ท่านก็ยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการจักสานตะกร้า การจักสานตะกร้าก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของสมาธิค่ะ ผู้สูงวัยก็จะมีสมาธิดีค่ะ สมาธิดีความจำก็จะเป็นเลิศค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อเล็กค่ะ พี่น้องเบิ้งค่ะ นิ้วมือนี่ค่ะ พ่อได้หยิบได้จับ ก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ เป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การจักสานตะกร้าค่ะ ช่องคุ้มพันตุลากันเด้อค่ะ พี่น้องสามารถที่จะเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะคะดูวิธีการสานตะกร้าค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ม้วนขอบปากนอกแล้วค่ะ พี่น้องใกล้ยี่แล้วแล้วค่ะนี่ค่ะ ม้วนขอบปากในม้วนขอบปากนอก สวยงามค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ วิธีเก็บส้นตอกค่ะ
ม้วน
ม้วนขอบปากนอกบ่ใส่น้ำเลยพ่อ โอเคค่ะ <laughs> ขี่กันใส่ เดี๋ยวหนูจะเอาน้ำมาใส่ให้นะ โอเคค่ะ
ตอก
จ้ะ
ตอกไม้อยู่ไว้ใส่
โอ้ตอกไม้มันอ่อนดีพ่อ ตอกไม้ก็จะอ่อนๆนุ่มๆสานดีเลยค่ะพี่น้องตอกไม้ ม้วนขอบปากนอกค่ะ ต่อไปก็จะม้วนขอบปากในค่ะ นี่ค่ะ โอ
ม่วนบ่รู้ทางไหน้บ่ถึง
ตะกร้าน้อย
เอาซ้ำนี่เพียงรถอะ
ครูพันธุ์ก็จะ
เดี๋ยวซ้ำนี่ดูรถอะ
อันนี้ม้วนออกมาได้บ่
บ่อยากม้วน
ฮะ
บ่อยากม้วนมันบ่ถึง
ถึงไหม
เอาอยู่ได้พับออกมาเสียเดียว
พ่อลองพับออกมาทีเดียวนั่นแหละพ่อลองพับดู ครูพันธุ์เดียวไปใส่ของนะคะพี่น้อง ใส่ของใส่อ่ะ
ฉัน
<laughs> นี่ค่ะพี่น้อง ครูพันธุ์ก็จะนำไปใส่สิ่งของด้วยค่ะ เป็นภาชนะใส่สิ่งของด้วย สานตะกร้าก็ได้ด้วยค่ะพี่น้อง ใช้ได้หลายอย่าง แล้วก็ไม้ไผ่ก็ทนทานค่ะสวยงามค่ะพี่น้องโอ้ย สวยเลิศเลยค่ะ พ่อลองพับดูซิว่าข้างในมันพอพับได้ไหม
พับจะได้เสียเดียวนี่
ก็เอาทีเดียวเนาะเอาทีเดียว เอาไม้ไหมคะ พ่อเอาไม้ไหมคะ เอาไม้รองไหม
เอา
ไม้รองอยู่ไหนล่ะ
ลองดูไม่เป็น เอามาใส่กับเขียงเนาะโอ้ แขนศอก
ไปทำที่เตียงไหมพ่อไปทำที่เตียงไหม เตียงโน้นพ่อพูดโน้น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  เตียงทางโน้นลองดูไหม
เดี๋ยวที่มันนะ
เอาค่ะ หนูจะเอาไปใส่ของ
ข้านี่ไปบุตรถึง
สวยงามค่ะ แต่นี้ก็การพับขอบปากในค่ะ
เอาออกซะ เพื่อน
อันนี้ก็เป็นการพับปากขอบปากไหนด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ